อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนุวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอะลียิลอะซีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี กอัลฮัมดุลิลละห์นะครับขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ให้เรายังได้มีชีวิตได้มีลมหายใจอีกวัน คือความเป็นบ่าวของเราเนี่ย เราท่านทั้งหลายเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุด ที่เราจะต้องมีอยู่เขาเรียกเป็นคติกับตัวเราหนึ่งก็คือขอบคุณ นะครับสองก็คือ เราจะต้อง เป็นคนที่มุ่งหวังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การขอบคุณต่ออัลลอฮ์เนี่ยถือเป็น สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราได้ก็ได้สร้างจิตสำนึกในการดำเนินชีวิตของเรา ว่าวันนี้เรายังตื่นขึ้นมา ได้รับความดีเห็นไหม ได้รับปัจจัยต่างๆที่ดี เพราะฉะนั้นในหะดีษนบีเนี่ยจึงพูดไว้คนที่โชคดีก็จะมีในหลายปัจจัย นะหนึ่งตื่นขึ้นมามีเคเคหสถานเคหสถานที่ดี มีอาหารการกินที่ดีมีสุขภาพที่แข็งแรงคนพวกนี้คือคนที่อัลเลาะห์ตะอาลารัก แสดงว่าเรายังโชคดีบางคนตื่นมาไม่มีบ้าน เห็นไหมตื่นมาค่ำไหนนอนนั่น ตื่นมาปุ๊บไม่รู้จะไปไปละค่ำไหนนอนนั่นแสดงว่าเขายังอับโชค บางคนตื่นมายังไม่รู้วันนี้ หาเช้าจะได้กินหรือเปล่ากลางวัน เห็นไหมครับบางคนตื่นมา มีทั้งหมดแต่สุขภาพไม่ดี กินอาหารทางสายยางบ้างไปกินตรงนี้ไม่ได้กดตรงนี้ไม่ได้เพราะนั้นวันนี้เราจึงต้องขอบคุณต่ออัลเลาะห์เยอะๆละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุม ในความหมายหนึ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาบอกวันนี้ใครที่ขอบคุณต่ออัลเลาะห์อัลเลาะห์ก็จะเพิ่มความดีให้ท่าน รอมฎอนวันนี้ผ่านเรามายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวันนะคืนนี้เป็นคืนที่ยี่สิบสอง ตามประกาศของสำนักจุฬาราชมนตรี เพราะนั้นยี่สิบสองคืนแสดงว่าวันนี้เราอยู่ในโค้งสุดท้ายจริงๆ นะครับ ถ้าเข้าก็ร้อยเมตรสุดท้ายทุกคนก็เร่งสปีดแล้ว นะครับบอกแล้วว่าเราเก็บเกี่ยวแล้ว ตั้งแต่ต้นรอมฎอนซึ่งถือว่าไวนะเรายังเพิ่งเจอแป๊บๆเองนะครับเพราะนั้นนี่คือส่วนหนึ่งที่จะบอกว่าวันนี้รอมฎอนจะจากไป สิ่งที่มันจะเป็นข้อคิดคติกับเราเนี่ยเยอะเลยมากมายเลย ว่าทำไมรอมฎอนปีนี้ถ้าเราได้การเปลี่ยนแปลงที่ดีไหม บางทีเราอาจจะบกพร่องอย่างหนึ่งแต่เราได้สิ่งหนึ่งเพิ่มขึ้นมาการทำดุลละ เพราะด้วยกับปัจจัยหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น เพราะนั้นวันนี้สิ่งหนึ่งที่อยากจะนำเสนอวันนี้เป็นเป็นหะดีษที่ถูกรายงานโดยท่านอิหม่ามบุคอรีมุสลิม นะเขาพูดถึงรอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนของอัลกุรอาน ก็เลยนึกขึ้นมาว่าเออวันนี้อยากจะมาเล่าประวัติเป็นกิสซอฮ์ ที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้รับอัลกุรอาน เราก็เคยได้ยินกันแล้วแหละแต่ในกิสซอฮ์เนี่ยหรือในหะดีษบทเนี่ย นะที่ถูกรายงานจากท่านหญิงไอชาเนี่ยกำลังที่นบีกำลังที่จะสื่อ นะในหะดีษบทเนี่ยมันมีประโยชน์มันมีมันมีสิ่งที่ได้รับจากหะดีษเนี่ยเยอะนบีได้เล่าให้ท่านหญิงไอชาฟังเนี่ยว่า ในช่วงแรก ของการรับวะฮี นะการที่จะรับวะฮีในช่วงเริ่มแรกนะ ก็คือของนบีเนี่ยมันจะมาผ่านทางความฝัน เขาเรียกว่ารุยะตุลซอลิฮะเป็นความฝันที่ดีเป็นความฝันที่ดีฝันดีว่างั้น ฝันเนี่ยไม่เคยนบีไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะนิสว่าไว้แบบนั้นหะดีษนี้ยาวนะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเว้นแต่มันจะ ตื่นมาในยามเช้าแล้วจะเป็นแบบนั้นเออฝันดีนะ เอออย่างนี้นะนบีก็ฝันแบบนี้แหละ นะครับเรื่อยมา เริ่มแรกมาเป็นแบบนั้นนบีเนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่านบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจะไปปีกวิเวก นะครับ ไปตะอับบุดตรงนี้ก็คือความหมายในที่ก็คือนบีจะไป ให้เวลากับตัวเอง ที่ถ้ำฮิรอ ที่ถ้ำฮิรอ ยะบันซูรยะบันนูรพอไปถึงแล้วนะครับนบีให้เวลากับตัวเอง นะด้วยการปีกวิเวกมีเสบียงขึ้นไป นะตามจำนวนวันแล้วแต่บางทีสิบห้าวันบ้างหนึ่งเดือนบ้าง นะครับหมดปุ๊บก็กลับไปหาท่านหญิงคอดียะห์ก็ไปหยิบมาปีกวิเวกอีกได้อาหารกลับ จนมาในวันหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นในเดือนรอมฎอน นะญิบรีลก็มาหากับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาถึงก็โอบกอดท่านนบีตามที่เรารู้กัน พอโอบกอดท่านนบีเสร็จแล้วก็บอกว่ากับนบีว่าอิกเราะห์นะนบีเจ้าจงกล่าวสิ อ่าไม่นบีบอกไม่ฉันกล่าวไม่ได้มาอานะบิกอรินะฉันไม่รู้ว่าฉันจะกล่าวแบบอะไรยังไง พอกล่าวสามครั้งเสร็จแล้วเนี่ยญิบรีลก็เลยบอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอิกเราะห์บิสมิร็อบบิกัลลซีคอลัก นะ คอลักัลอินซานะมินอะลักอิกเราะห์วะร็อบบุกัลอักรอม อัลลซีอัลละมะบิลกอลัม อัลละมันอินซานะมาลัมยะ เสร็จแล้วนบีก็ เขาเรียกญิบรีลก็คาย การกอดรัดของท่านนบี เมื่อนบีรู้สึกตัวขึ้นนบีก็วิ่งเลย อ่าความตกใจใช่ไหมนบีกลับบ้าน พอกลับไปถึงบ้านเห็นนะครับด้วยความสั่นกลัวนบีก็กันบอกกับท่านหญิงคอดียะห์ว่าซุมมิลูนี นะ ห่มผ้าให้ฉันหน่อย อ่าให้คลายความหนาวเหน็บ ความกลัว ท่านหญิงคอดียะห์ก็ทำท่านหญิงคอดียะห์บินติคุวัยลิด รอฎิยัลลอฮุอันฮาโอบกอดท่านนบี เห็นไหมนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดกับท่านหญิงคอดียะห์ กอลาลิคอดียะติ นะนบีบอกว่าอะไรละกัดคอชีตุอะลานัฟซี คอดียะห์จ๋าฉันกลัวจริงๆเลย กลัวไม่รู้เที่ยวนี้เป็นกลัว ใช่ไหม อ่าคอดียะห์เมื่อเห็นแบบนี้เป็นไงปลอบประโลมนบีแต่ดูนะฮะดิษนี่มันได้อะไรบ้างหนึ่งนบีบอกว่า กัลลาวัลลอฮ์ นะ ใช่ไหมกัลลาวัลลอฮ์สาบานต่ออัลลอฮ์ใช่ไหม มายักซีกัลลอฮุอาบะดะอัลลอฮ์จะไม่ทิ้งท่านไปไหน จะอยู่กับท่านนี่แหละ เมื่อเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเพราะทำไมเขาบอกว่าสิ่งที่ทำไมอัลลอฮ์ถึงจะอยู่กับท่านล่ะ อ่าคอดียะห์พูดต่อหนึ่ง ลีตาซี ลูรอฮิ หนึ่งนบีชอบ สัมพันธ์เครือญาติ อ่าท่านหญิงคอดียะห์พูดเลยนะห้าบริบทเพราะฉะนั้นซุนนะห์หนึ่งในหะดีษบทเนี่ยที่ท่านหญิงคอดียะห์กำลังบอกกับท่านนบีปลอบประโลมว่า อัลลอฮ์จะอยู่กับเรา เพราะนบีเนี่ยมีซุนนะห์พวกนี้ตั้งแต่ก่อนรับวะฮีจนถึงจะออกออกจนถึงเสียชีวิตเลยหนึ่งนบีเป็นคนชอบที่จะอะไร ชอบชอบติดต่อเครือญาติ ใครยังไงไม่รู้เห็นไหมนบีเข้าหาตลอด คนไหนเมื่อมีโอกาสเห็นไหมครับ ไปมาหาสู่กันฝากสลามถึงกันไปเยี่ยมเยียนกัน เห็นไหมแม้กระทั่งหลุมฝังศพของ มารดาของท่าน เห็นไหมของบิดาของท่านนบีก็เคยไปเยี่ยมเยียนแม่นมคนแรกท่านหญิงฮาลิมะห์เมื่อนบีมีโอกาสนบีก็ไปเยี่ยมเยียนเชื่อมเครือญาติเสมอ นี่คือความรักที่นบีมี อ่าเป็นสุนนะห์ที่นบีทำเพราะนั้นสุนนะห์นี้ยิ่งใหญ่ เครือญาติสำคัญ ดูนะบทเรียนข้อนี้เลยสุดท้ายในหะดีษเนี่ยพูดถึงการรับอัลกุรอาน แต่สิ่งที่มันจะมีผลติดตามมาเนี่ยอัลกุรอานสำคัญนะแต่ท่านหญิงคอดียะห์ปลอบประโลมนบีแล้วก็บอกว่าอะไรสิ่งที่อัลลอฮ์จะอยู่กับเรา เห็นไหมใครที่อยากให้อัลลอฮ์อยู่ใกล้หนึ่งต้องเชื่อมญาติ อ่าญาตินะเพราะนั้นเครือญาติสำคัญ เพราะนั้นมันจึงมีหลัก วิชาการนี้ที่บอกว่า เครือญาติเนี่ย การเลือกคู่ครองอย่างเงี้ย เห็นไหมการเลือกคู่ครองให้ เลือกถ้าตามหลักนิติศาสตร์นะ ให้เลือกญาติที่ห่างไกล เดี๋ยวอย่า คิดว่าใครเป็นญาติแล้วนับชั้นไม่ได้แล้ว แล้วเรารู้สึกดีกับเขา ไปทาบทาม เพื่อให้เขานั้นมาเป็นญาติที่ใกล้ชิดกับเรานี่เห็นไหมนบีชายเพราะนั้นคือญาตินบีเนี่ยไม่ทิ้งเลย มีสกาด ญาติที่ห่างไกลด้อยโอกาสให้ได้ ใกล้เคียง ช่วยเหลือเผื่อแผ่ใครญาติดูก่อนสิเป็นไงว่านู่นนี่นั่นดีไหมได้ เพราะนั้นเครือญาติสำคัญเห็นไหมครับใครที่เชื่อมญาติสัมพันธ์เครือญาติ อัลลอฮ์ให้สองอย่างหนึ่งอายุยืนถูกไหมสอง ให้ริสกีดี ทีนี้อายุยืนนี่อายุยืนอายุยืนแบบไหน อ่าอายุยืนเนี่ยถ้าพูดยืนเนี่ยถ้าเอาแบบรายละเอียด ดูนั้นความละเอียดอ่อนของศาสนาอายุยืนก็มีสามอย่าง หนึ่ง เดี๋ยวดูซิว่าเราจะอายุยืนแบบไหนอยากขอดูอ่าหนึ่งยืนใน คุณภาพปริมาณไม่มี คือคนอายุยืนเหมือนกัน ตายเร็ว สี่สิบเสียแล้ว แต่ความดีของเขาเนี่ยยาวเลยนี่คนพวกนี้คือคนอายุยืน อ่าสอง อายุยืนแต่ตัวเลขคุณภาพไม่มี เจ็ดสิบแล้วโอ้ยเดือนรอมฎอนยัง ใช่ไหมสูบบุหรี่กินชาอยู่เลยนั่ง บางทีใช่ไหมนี่นี่พวกนี้นี่แสดงว่ายืนด้วยกับปริมาณคุณภาพไม่มี นะอายุก็เยอะแล้วเรียกเขาเรียกเขาเรียกความอายุยืนเขาคือว่าได้แต่ได้แต่ปริมาณได้แต่ตัวเลข อายุยืนประเภทที่สามคืออายุยืนทั้งปริมาณและคุณภาพ เห็นไหม หกสิบเจ็ดสิบ นะหกสิบเจ็ดสิบ เขาก็หมั่นทำอิบาดัตต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้ก็เรียกคนอายุยืนนะเพราะนั้นเราก็ขอดุอาให้เราเป็นคนที่อายุยืนในเรื่องของทั้งปริมาณและคุณภาพแล้วกัน อามีน
อืม
อ่าถ้าถ้าอันแรกนี่ตายเร็วไปหน่อย <laughs> แต่คุณภาพคับแก้วนะ อันนั้นก็ใช่ไหม
โอเค
อันนั้นก็ว่ากันไปแล้วแต่ <laughs> เราขอดุอานะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะนั้นคนสัมพันธ์เครือญาติอัลลอฮ์ให้ริสกีดีให้อายุยืน ริสกีดีเนี่ย มันจับต้องไม่ได้คำว่ามีบารักัต เห็นไหมจับต้องไม่ได้นะแต่มันมีคุณค่า อืมมันมีคุณค่าเห็นไหมครับเหมือนการเราจ่ายซะกาตเนี่ย เหมือนเหมือนเหมือนดูเหมือนหมดนะนะมรฟิกดูเหมือนหมดนะ แต่ไม่หมด ยิ่งให้ยิ่งอะไรยิ่งให้ยิ่งเพิ่ม เออแปลกนะ นะฮิกมาเลยยิ่งให้ยิ่งเพิ่มนี่คือคนอายุยืนเห็นนะครับเออพูดถึงเงินซะกาตเนี่ยนะเงินซะกาตเนี่ยถือว่าเป็น เป็นนโยบาย ที่อัลลอฮ์วางไว้สุดยอดเลย ก็เรียกการเข้าถึงกับคน ไม่มีนโยบายไหนที่จะแจ๋วไปกว่าเงินซะกาตแล้ว เห็นไหม อ่าอ่าต่อประเภทที่สอง วะตะฮมิลุกัลลา ประเภทที่สองนบีชอบทำไมหนึ่งสัมพันธ์ขยะสองนบีชอบช่วยเหลือกับคนที่อ่อนแอ คนกำพร้า อืมเป็นไงบางหะดีษพูดถึงเนี่ยเราแค่ลูบผมเอ็นดูกับคนกำพร้าเนี่ย ลูบเนี่ยผมกี่เส้นเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาอภัยโทษให้หมดเลย เห็นไหม เออเพราะนั้นนี่คือความสำคัญเพราะนั้นคุณเด็กกำพร้าเด็กกำพร้าเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ด้อยโอกาสเนี่ย ดูสิพ่อนบีเป็นแบบนั้นเนี่ย ถูกไหมอ่ากำพร้าพ่อตายไม่พ่อเลิกไม่เกี่ยว นะครับอ่าเพราะนั้นเขายังอยู่กับเราไง แต่ถ้าพ่อเสียชีวิตไปแล้วนี่ถือว่า หัวเรือหัวเรือใหญ่เสียไปแล้ว อ่าอันนี้น่าสงสารเพราะนั้นเราต้องขอด้วยนี่คนที่ดออีฟเขาเรียกว่าคนช่วยเหลือคนดออีฟคนที่อ่อนแอกว่าเรา เพราะนั้นใครที่ตกทุกข์ได้ยากเราช่วยอัลลอฮ์ให้นะ หนึ่งร้อยเนี่ยหมัด เนี่ยหมัดดูเดียวดุนยาเนี่ยฮะดิษซอฮีฮ์เนี่ยพูดเก้าสิบเก้าเนี่ยหมัดนะ เนี่ยหมัดเดียวเนี่ยใช้ดุนยาไม่หมด อัลลอฮฺอักบัร เห็นไหมเพราะฉะนั้นเองนี่การช่วยเหลือพี่น้องสำคัญนบีช่วยใครที่ยากไร้ใครที่ตกทุกข์ใช่ไหมใครกำพร้านบีช่วย สาม วะตักซิบุนมะดูนนี่นบี ช่วยเหลือกับคนที่ไร้ ที่พึ่ง อายาซาตรงนี้คือคนที่ไร้ความสามารถ หยิบยื่นรายได้หยิบยื่น หลักการศาสนาเนี่ยเอ็นดูเขาเอ็นเราไม่ขาดนะ หลักการศาสนานะ แต่ถ้าหลักสุภาษิตบ้านเราเนี่ยเอ็นดูเขาเอ็นเราทำไมกระจุยเลยขาดเลย
เออ
เห็นไหมไม่เหมือนกันดูนี่คิดต่างเลย เห็นไหมเออหลักการศาสนายิ่งช่วยอัลลอฮฺตะอาลายิ่งตอบแทน อืมให้กับพี่น้องแบบไหนอัลลอฮฺก็ให้แบบนั้น ดูอาอย่างน้อยที่สุดไม่ได้อะไรดูอา อันนี้สำคัญนะครับให้เราพยายามเนี่ยใช้ซุนนะห์พวกนี้แหละโอ้โหไม่ต้องไปดูอะไรไกลแล้ว ของพวกนี้มันเป็นของที่เราสังคมครอบครัว เห็นไหมข้อแรกเป็นงานครอบครัวกับเรา ข้อสองเป็นงานสังคมได้เต็มๆเลยข้อที่สามก็เหมือนข้อที่สี่วะตักรอนดอยฟนบีเนี่ยเป็นคนที่ชอบรับแขก บ้านนบีเนี่ยไม่ปิดนะ มาเถอะโอเพน อ่านบีโอเพน เนี่ยเพราะนั้นเองเนี่ยสิ่งที่นบีต้อนรับแขกมาเยือนเนี่ยเป็นไงเพราะนั้นสุนนะยิ่งใหญ่ คนอาหรับนะ คนอาหรับเวลาแขกมาบ้านนะไอ้ยา ถ้าบ้านที่เขาที่เขาแบบว่าเอาง่ายๆเหอะเขามีแค่ไหนเขาใส่เต็มที่ อืมเขาไม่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 เกรงใจตัวเองเลยโอ้โห ของเราสิเดี๋ยวแม่บ้านสะกิดแล้ว
เลือกครับเลือกเลือกอันไหนไม่เอาไม่ให้
ใช่ไหม อืมเดี๋ยวนู่นแล้วเห็นไหมลันตะนาลุนบิรฮัตตาตุมฟิกูมิมมาตุฮิบบูนเห็นไหมเราจะให้อะไรใครให้ให้ในสิ่งที่เราชอบ ดูเนี่ยอิสลามให้วิธีคิดแบบนี้เราชอบแบบไหนเราให้เขาแบบนั้น อ่าแต่มองในสังคมปัจจุบันเราชอบแบบไหนเราเก็บสิ่งที่เราไม่ชอบก็ต้องให้เขา เห็นไหมเพราะนั้นตรงนี้ก็ฝึกครูโมก็ต้องฝึกด้วยเพราะนั้นรับแขกสำคัญ แขกมาริสกีมาบ้าง อืมครูโมเคย ครูโมโคตร ก็ ตลกตลกนะไปบ้านไปบ้านพี่ชาย ก็พอไปถึงปุ๊บหลงอ่ะเนี่ยพอหลงเสร็จปุ๊บก็ไปจอดรถ ให้ภรรยาไปบอกว่าเธอไปถามเขาหน่อยสิ ว่าบ้านว่าทางเนี่ยมันจะไปออกมัดกัดมินได้ไหมเพราะมันไปทะลุกัน ไปไม่ถูก เออไปวิ่งเส้นทุนสวงสุวินทวงศ์อะไรก็จะไปออกลัดใช่ไหมคูขวา พอไปไม่ถูกปุ๊บก็อุ้ม อุ้มเอสซาน แล้วก็จูงรุชดาน เราเห็นภาพไหม
อืมนึกภาพ
อัสสลามุอะลัยกุม
สดกอเลย
อืม
อ๋อ
แล้วก็อัลลอฮ์
<laughs>
อักบัรเออมันเป็นอย่างนั้นเราอยู่นั่งอยู่บนรถไงเพราะว่าเออเออลงไปแล้วกันจริงๆอ่ะจะให้ลงคนเดียวแต่ลูกมันร้องก็ต้องเอาลงไปเราไม่ไม่อยาก สลามุอะลัยกุมไปบอกเขาซิว่าไม่อยู่ เขาว่ามาแบบ อ่าข้างในก็พูดออกมาแฟนก็เลยบอกว่าเปล่าหนูไม่ได้มาขอซอดากอหนูจะมาถามทาง เขาก็ทำหน้าตาเลิกนิดนึงแล้วก็เดินออกมา อ่ามาส่งที่รถเลย ขอบคุณมากครับเพราะจะไปทางนี้ใช่ไหมแล้วก็แบบนั้นเห็นไหมเออนี่นี่วิธีคิดก็เลยมันเป็นแบบนั้นเพราะนั้นใครมายังไงรับแขก อ่าเห็นไหมเดี๋ยว <laughs> ปานชอบ เออไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่เพราะการรับแขกถือเป็นซุนนะห์ที่ยิ่งใหญ่ แขกมาบ้านเพราะนั้นแขกมาบ้านเนี่ย ตามซุนนะห์อีกอยู่ห้ามเกินสามวันเนี่ยอย่าง บัดดีแค่ไหนอ่ะห้ามเกินแต่เว้นแต่เราบอกว่าตามสบาย ไม่เป็นไรอยู่ไปเหอะสักอาทิตย์หนึ่งไม่ได้ประชดนะอยู่จริงๆให้อยู่จริงๆอยากอยู่นานทีไม่ได้เจอกันนานทีอันอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าสามวันแล้วเจ้าบ้านไม่ได้พูดอะไรต้องปลีกตัวกลับ เห็นไหมครับนะเพราะนั้นนี่เป็นอีกหลักฐานหนึ่งที่เวลาเราเดินทางคนจะมาตับลีกเดินทางเนี่ยใช้หะดีษบทนี้แหละห้ามเกินสามวัน บรรทัดฐานเดียวกันเห็นไหมเว้นแต่ถ้าตรงนั้นให้อยู่ต่ออยู่ได้ อ่าเขาใช้แบบนี้นี่เขามีที่มาของเขา ห้าข้อห้าสุดท้ายว่าตัวอายินุอาวะอาลานาวะบิลฮัก สิ่งที่เป็นสุนนะห์นบีที่นบีมั่นคงที่สุดในข้อสุดท้ายก็คือนบีไม่เคยทิ้งสัจธรรม ยืนหยัดอยู่บนความจริงตลอด เห็นไหมครับอ่าไม่ว่าจะอยู่ในกรณีไหนก็แล้วแต่ เพราะนั้นสิ่งที่นบีให้เนี่ย นี่คือห้าข้อที่ยิ่งใหญ่ที่เจ้าหญิงคอดียะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาเนี่ยปลอบประโลมท่านนบีแล้วบอกว่าวันนี้ดูสิถ้าท่านมีห้าเนี่ยอัลลอฮ์จะอยู่กับเรา เห็นไหมเอออัลลอฮ์อยู่กับเรา เดือนนี้เดือนจำเริญเดือนแห่งความจำเริญเดือนแห่งความเป็นสิริมงคล เห็นไหมครับอ่าเป็นเดือนแห่งอันกุศลเดือนหลายอย่างเป็นความดี แม้ซุนนะห์ห้าข้อที่กล่าวไปแล้วก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งถ้าออกรอบรอมฎอนเราไปใช้ได้ อ่านี่เกิดขึ้นในรอมฎอนนะในเดือนรอมฎอน สัมพันธ์เครือญาติวันนี้เราต้องขอดุอา ขอให้เรามีโอกาสขอมาอัฟกับคนที่เราโกรธเคือง เพราะบางทีเราไม่รู้หรอกว่าออกรอมฎอนเราจะมีชีวิตอยู่เปล่าเห็นไหมตามมัซฮับชาฟี โอ้อันนี้อันนี้ละเอียด บ่นอะไรต้องบอกด้วย
อืม
เห็นไหมเออซึ่งแน่นอนเหลือเกินคนในมุมปกติไม่เล่นมุมนี้ ไม่เล่นแน่ มันก็มีทางอื่นออก ขอมาอัพนะมีอะไรล่วงเกินทางกายวาจาใจเราพูดแค่นี้ แต่มัซฮับชาฟีเนี่ยอะไรที่มันรุนแรงเนี่ยต้องพูดออกมาก่อน
เรื่องไหนต้อง เรื่องไหนเรื่องไหน
วันนั้นฉันว่านู่นไปฉันนี่ไปต้องมาอัพต้องอย่างนั้น
ก็คือ ต้องคอร์สมาเลยต้องคอร์ส
ดูความละเอียดความละเอียดของมัซฮับชาฟีใช่ไหมแต่อันนั้นมันก็จะ มันก็อึกอักกับเราเกินไป
ไม่ ไม่แต่สมัยนี้มันมันงี้อะครูมันเยอะอะรวมๆนะทั้งหมดนะ
ต้อง ต้องอย่างนั้น
<laughs> คือว่าอาถ้ารู้ตัวแล้วไม่รู้ตัวด้วยพังเผลอด้วยเพราะว่ามันเยอะ
อ่า มันเยอะ
มันเยอะถ้าเป็นคนสมัยก่อนอะครั้งเดียวเขาก็รู้สึกผิดกันแล้ว
ใช่ไหม เออเออ
เออสมัยนี้มันเยอะไง
เยอะก็ตามนั้นใช่ไหม
เออมันต้องตามนั้น
เพราะฉะนั้นขอดุอาให้เรามีโอกาสขอมัฟกันนะครับอ่าให้อภัยซึ่งกันและกันนี่เป็นสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากกับเราท่านทั้งหลายไว้อินชาอัลลอฮ์นะครับก็โค้งสุดท้ายรอมฎอนเสาร์หน้ายังมีอีกเสาร์หนึ่งแต่เสาร์หน้าเราน่าจะไปที่บะแลใช่ไหมอ่าแล้วก็มีไก่อุสุรตีมาเสิร์ฟ
ใช่แล้ว
อินชาอัลลอฮ์ใช่ไหมอ่าโค้งสุดท้ายพอดีเลย
วันนี้วันนี้เตรียมมากินด้วยเจ้ามือแม่งเหลียว
ไม่ให้หรอกเขาฉุกละหุกไม่นั่นแต่ว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้า
หยอกหยอก
ก็ นะอีกอีกอีกได้อีกอาทิตย์หนึ่งนะครับก็ในช่วงโค้งสุดท้ายขอให้เราได้รับพรที่ดีจากอัลเลาะห์ตะอาลา ให้ได้ประสบกับคืนไลลาตุลกอดัรนะครับและให้เราได้มีชีวิตจนถึงรอมฎอนนี้รอมฎอนหน้าและรอมฎอนต่อๆไป
อินชา
บิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัลลอฮ์
ซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิฮิซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิฮิอัชฮะดูอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัสตัฆฟิรุกวะอะตูบุอิลัยฮิ